สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาชมพระปิดตานะครับผมมีเพิ่มพูนนะครับของพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับผมจัดสร้างขึ้นในปี 2553 นะครับจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ ปลุกเสกพิธีเดียวกันกับเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับผม ในการจัดสร้างพระปิดตารุ่นนี้ขึ้นมานะครับผมก็เพื่อนำปัจจัยไปสร้างพระศิวลีองค์ใหญ่นั่นเองนะครับบนสำนักเขาพระพุทธบาทนะครับผม เป็นเนื้อ มวลสารนะครับผมจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับเป็นเนื้อผงบุญนะครับผมก็คือการนำเอา อาหารดอกไม้นะครับผมที่ญาติโยมมาถวายนะครับนี่นะครับผม จากที่เหลือนั้นนะครับผมหมักให้แห้งนะครับแห้งสนิทแล้วก็นำมาบดเป็นผงนะครับผมแล้วก็นำมาพิมพ์พระนะครับผมมีแบบฝังตะกรุดเงินนะครับตะกรุดทองนะครับผมแล้วก็ปิดทองรองพิมพ์นะฮะแล้วก็แบบปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตาแบบปกตินะครับผมเป็นเนื้อผงบุญนั่นเองนะครับโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาลงกล้องชมรายละเอียดความสวยงามของพระรุ่นนี้กันดีกว่าครับ ถ้าข้อมูลที่ผมให้ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะเรามาชมมวลสารกันนะครับ นี่นะฮะ มวลสารก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับก็คือ เนื้อหามวลสารผงบุญนั่นเองนะครับก็คือการนำอาหารดอกไม้ที่ญาติโยมมาถวายนะครับ ทำมาเป็นพระนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะ เห็นไหมครับเนื้อหามวลสารก็จัดจ้านนะครับ นี่ รูปแบบพิมพ์พระก็สวยงามเลยนะครับ ส่วนราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับตอนนี้นะครับเขาก็เล่นหากันหลักร้อยกลางๆนะครับผมแบบฝังตะกรุดนั้นเขาก็เล่นกัน หลักร้อยปลายๆนะฮะจากข้อมูลที่ได้มานะครับ นี่นะฮะ สำหรับแบบปกตินี้ก็หลักร้อยนะฮะหลักร้อยกลางๆนะครับผม นี่นะฮะ ถือว่าราคายังไม่แพงนะครับตอนนี้นะฮะ สำหรับวัตถุมงคลของพระมหาสุรศักดิ์นะครับ ถือว่าราคายังไม่แพงนะฮะ นี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะฮะเนื้อหามวลสารถ้าใครมีแบบผมนะครับก็หยิบขึ้นมาส่องพร้อมกันเลยนะครับพบว่า เนื้อหามวลสารรายละเอียดนี่เหมือนกันไหมนะครับ นี่นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับ เรามาชมดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นยันเลยนะครับ แล้วก็ จะมีลายเซ็นของท่านนะครับ นี่นะฮะ นี่คือลายเซ็นของพระมหาสุรศักดิ์นะครับ แล้วก็นี่ก็คือยันที่ท่านชอบ ใช้นะครับ ก็คือชอบจารให้ ญาติโยมนั่นเองนะครับ นี่นะฮะ สำหรับพระปิดตารุ่นนี้ตามจริงมีกล่องนะครับผม นี่นะฮะแต่ผมหากล่องไม่เจอนะฮะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับพระปิดตารุ่นนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นี่นะฮะแล้วก็มาชมความสวยงามนะครับ ของ พระปิดตารุ่นนี้กันนะครับ ถือว่าพิธีดีนะครับพิธีเดียวกันกับเหรียญรุ่นแรกนะฮะ แล้วก็อีกอย่างก็ราคายังไม่แพงนะครับสำหรับ ตระกูลพระผงของพระมหาสุรศักดิ์นะครับ นี่นะฮะส่วนใหญ่นะครับผมเขาก็จะไปโฟกัสกันที่เหรียญกันมากกว่านะครับ ส่วนตัวแล้วครับก็พระผงก็ ใช้พุทธคุณได้ดีไม่แพ้เหรียญเช่นเดียวกันนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ เอาพระปิดตามาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับผมก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ติดตามกันนะครับว่าจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ กราบสวัสดี ครับ